อีกแล้วเราอีกแล้ว
ก็แกไม่ยอมโยนให้โสม ลงนี่ได้ปะ
Please head toward ruin.
แต่มันโดด
Please head toward ruin.
เฮ้ย มันจะมีของปะ
ไม่รู้ว่าไม่เคยอะ
เนี่ยครั้งแรก
แกหลังจากวันนั้นที่เราเล่นอ่ะเราก็ไม่ชนะอีกเลยเว้ย
Number 3, lead the team.
แกมันไม่มีของแล้วเนี่ย
แล้วใครอยากลงอ่ะ
เรา เอ้ยเราได้ไดโนเสาร์แหละเดี๋ยวเราแคปไปอวดบ้าง นี่ก็เจอซะเลย
ไดโนเสาร์อะไรวะ
นี่ไงตรงนั้นอะในนั้น อ๋อไม่มีของเลยปะ
มันมีแต่ลูกซองอะที่เนี่ยอุ้ยเราเจอปืน
เจอปืนปืนแล้วเนี่ย เจอปืนวิกเตอร์อะ
เอ้ยเออเราได้ปืนแล้ว
ที่ดิฟชอบใช้ในพับจีอะ
หึ
เจอแต่ปืนที่ดิฟชอบใช้ในพับจีอะวิกเตอร์อะ
อ๋อ เข้าวงแบบ เนี่ยโดน
ใครมันอยากลงจะตีให้ตายไม่ได้
จริงใครอยากลงเนี่ย เราโดนยิง จากไหน
ก็จะกระสุนหมดอะไรหน่อยนะฮะ อะไรอะ
ตาย ปืนแย่อะ
ตายโหปืนก็แย่
ไอ้ดิฟอย่าหาลงอยู่นะ
ขอโทษ
ไม่เป็นไรแกไม่ผิดนะ
แต่ว่าไม่ผิดไง
อืม
เดี๋ยวเจเล่นด้วย
อืม
ถ้าต่อไปเจเล่นด้วย
เอ๊ะ
อุ้ยนี่สุด
อืม
แล้ว 5 โมงจะไปเหรอ
จะเจอพื้นที่เราเรา ใช่5 โมงเราจะไป
อืม
ก็พรุ่งนี้วันพระต้องเตรียมของไหว้พระ
เราจะเล่นอีกทีตอนไหน
เอ่อ ประมาณ6:30
พี่ไก่เล่นไหม
ได้ ถ้าหกเดี๋ยวเราจะลองถามบ่อยดูพี่ไก่หลบไหมยังก่อน
อ๋อ
พี่ไก่น่าจะมีแค่พับจีป่ะ
อืม
สวยน่าจะเรียนพิเศษ เฮ้ย
เชี่ยเชี่ยหลังเข้าหลังเข้า หลังมีหลังมี
พี่
หลังไหนไฟแรงเข้า อ๋อโอเค
แม่งมายืนข้างเราเลย
เราก็งงว่าแกปีนข้างหลังเหรอวะเราโดนทางข้างหน้าเลย
ค่ะ
เรายิงข้างหน้าเราไม่เห็น แล้วสีม่วงมันคืออะไร
สีม่วงเหมือนเป็นนินจาปะไม่แน่ใจอ่ะ
ตัว
เออใช่มันจะแบบว่า
อืม
กด แบบว่าให้มันพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็มีเออ เอ้ยเดี๋ยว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  ของแอร์ดอก เราไม่อยากไปนี่สาหร่ายเลยอ่ะ
เหลือตั้งหกสี่คน
แกไปวิหารสาหร่ายป่ะแต่เราไม่อยากไปอ่ะมันแบบ มีแต่คนเก่งอยู่แถวนั้น มันคือแมทเทพครับ
เกมไวเหรอ
มันไม่ชอบอย่างหนึ่งคือแบบว่า reload ช้าสัตว์ อย่างเอาอะครับเพื่อน
อืม
มีเหรอ
ใช่เหรอ
มันอยู่ใต้น้ำเรายิงละ เฮ้ยเอ้ยตรงไหนอีกวะ
ตายแล้วของเราอะ
เอ๊ะอุ้ยอยู่ตรงสีแดงเลโซน
ยื้อด้วย
แล้วจะไปกลัวอะไรล่ะ
แล้วเราอยู่ในน้ำ
เออ
มันจะมีอะไรอะเลโซนอะ
ก็ระเบิด
เออก็ระเบิดเหมือนพับจีเลย
อืม กลัวเด้อ
เรารอวันที่สายลมมาเล่นด้วยอยู่
จริง วันนั้นวันไหนหัวใจเสียโฟ
นะไหนวะ เธอจะไปวิหารสาหร่ายกันเปล่าเราไม่ไปนะ
ในวง
Marking target location.
แกไปไหนอ่ะ
เอ้ยรอด้วยนี่
เราอยู่
เฮ้ยมีคนยิงกันตรงนั้น
สาหร่าย
ตรงไหนนะ
อืม
อ๋อเห็นละ ไปไปไป
เฮ้ยอุ้ยดู เฮ้ยมันเก่งมัน ช่วยด้วย
ไหนอยู่ไหน
มากัน
ลำดับ
ยิงอะ เอ้ย
ง่วงนอนแล้วนะ
ไม่ทัน
ไหนอะ
โอ้ย
แกไม่นอนเดี๋ยวแกก็นอนในดิฟ สักประมาณ2 ทุ่ม
อืม ไม่ น่าจะ6 โมงก็แอกแล้ว
อยู่เจอแม่แบบนึงแล้วก็หลับเลย
ใช่แต่ว่าเจอแล้วแหละแต่แบบอยากกินข้าวกับแม่อะค่ะ แต่ว่าน่าจะหลับ ง่วงมากตอนนี้จบตอนนี้เราน่าจะนอนแล้วพอก่อนง่วง
นอนเหรอ
แกเอาน้องต้มมาเล่นดีต้มมันอยากเล่นอะ แล้วก็เจฟไม่ใช่แหละ
ได้ค่ะ มีเล่นปะล่ะ มีเล่นอีกเปล่า
ติด
ได้ได้ได้
นี่แหละคนเหงาของจริงคนไม่มีเรียนก็อย่างเงี้ยแหละเนาะ
เออนอนเต็มอิ่มเวอร์
การบ้านแต่ก็ไม่ได้ทำ
แต่ถ้ามาที่เราบอกให้ดีบอะ แม่งเช็คชื่อมันไม่ยอมเช็คชื่อมันมัวแต่แบบว่า
อะไร
พื้นที่สีแดงคืออะไรอะเลเซอร์เหรอ หรือว่าอะไรวะ
เออ เราทำอะไร
ดู แกไม่ยอมเช็คชื่อแกแบบไม่ยอมเช็คชื่อประวัติ
เราทำอะไรโดน วิชา อ๋อก็ไม่รู้ว่าเขาเช็คไงก็เลยแล้วเขาเช็คให้ปะสรุป
เช็คให้ดี
เราสาวพิมพ์ฟอร์แฟร์
แกมันพิมพ์ฟ้าแฝใส่ครู
ไหนอ่ะ ดูแกดูจอมจอม
จะโดนระเบิดปะ
จะมีคนอยู่ตรงนั้น
จอม
โอ๊ยวะโอ๊ยจะยิงเพื่อมาเอาอะไรมาเอาอะไรมาเอาอะไร
แกมีคนยิงเราแต่เราหามันไม่เจอเราง่วงมากเลย
โอ๊ยแกช่วยด้วย
โดนโดนเพื่อนยิง กำลังไป
โดน มันอยู่ไหน
โดนโดนไหน
เราช่วยด้วยมันอยู่ภูเขาอีกฝั่งนึงมันแบบมันน่าจะใช้ sniper
โดนหลบหลังมัน
เรากำลังวิ่ง
มาอยู่ฝั่งนู้นไม่อยู่ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นอ่ะเดี๋ยวปัก
Marking target location.
นู่นอ่ะ
อืม
โอ้ยเพื่อนมายกเราด้วย หมอบแมปเปอร์
ไหน
ทำเลือดก่อน
มียาไหม
เรามี
เอ้ย
จ้า
แล้วให้ระวังปะ
เจอแล้วเจอแล้วหลังต้นไม้ เฮ้ย ช็อก
เป็นไง
ครับเหมือนจะมีอีก หนีละ ละ
มีคนอยู่บนเขา
อืม
เพื่อน มันจะ
หืม
เปล่าเพื่อนยิงให้
อืม
มาทำอะไรเพื่อเขาแบบ
ทั้งหมดเป็นกลุ่มกลุ่มเลยวะ
งง
โอ้ดุเดือด
เพื่อนมีอีกมีอีกมีอีก
ไหน แบบ
ไหน
Marking target location.
นั่นอ่ะเออเพื่อนฟัง
อ๋อเห็นแล้ว
น็อกบ่อยเวอร์คนห้าตีนอย่างเงี้ยแหละเพื่อน
อืม อืม
ขอจุบตัวเองก่อน
กลุ่มละห้าคนเลยวะ อุ้ยมันขับรถมามันขับรถมา
แป๊บนึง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 
หนึ่งแอคหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เฮ้ย
เหมือนมีอีกเลย
แกไปช่วยเจโรมนี่ก่อน
แป๊บ
เอ้ยนี่เราช่วยเจโรมนี่อยู่นี่หว่า เพื่อนเราขึ้นไงอ่ะ ขึ้นไม่ได้เลยพี่
Is eliminated. Please pick up my respawn coin.
เฮ้ย
Thanks.
ขอ คืออะไรอ่ะ แก
โอ้ยลืมเปิดไมค์พูดตั้งนาน
คืออะไรอ่ะ แกเราโดนช็อต
มันใส่หุ่นยนต์อะดิ
Coin. Thanks.
เย่เพื่อ
เฮียมันมาแล้ว
มันแรงมากอะหุ่นยนต์อะ
มันเดินช้าอยู่ยิงเลย
เรากระโดดเข้ามาคือชี้มัน
แย่มาก คืองงอ่ะโควิดแต่ว่าสั่งงานกลุ่ม เป็นไร
ใคร
ละ
คืออะไรอ่ะ
โอ้ย
กลุ่มละห้าคน
เอ้าเราได้เกิดเหรอ
โดนจะอยู่กับเราปะ หรือว่าโดนจะอยู่กับเจ้าเอ๋ย
อยู่ อยู่ด้วยอยู่ด้วย
โอเค
แกอยู่ไหนกัน
โอ้ยโอ้ยเข้าเข้า ดิฟมันตายแล้ว ดิฟอีกตายแล้วปะ
ได้ได้แต่ เดี๋ยวบอกแต่ก่อน
แล้วเราอยู่ไหนอ่ะ เพื่อนอยู่ไหนวะ
เพื่อนตายแล้วเพื่อน
ให้เราเกิด ให้เราเกิดมาทำไม
เอ้า
มันคืนชีพได้ปะ
Pick up my respawn.
ได้แกไปเก็บมาดี
เก็บอะไร ศพเพื่อนเหรอ
เก็บ
อุ้ยคนอยู่นู่นเต็มเลย ตู้มันพังอ่ะ เดี๋ยวหา เก็บเหรียญ โอ๊ยตายแล้ว
ตายซะเลย
<laughs>